สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ เบสค่ะ
มินนี่ค่ะ
EP 3 นี้เราจะมาคุยถึงเรื่อง นะคะวันนี้เราจะมากินอะไรคะ
กินข้าวผัดค่ะ
วันนี้มีข้าวผัดกุ้งแล้วก็ข้าวผัดปูค่ะ
น่าทานจังเลย ซื้อจากไหนจ๊ะ
ซื้อจาก 7-11 ค่ะ
เป็นอาหารที่ทานง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องไปตลาดเนาะสะดวกด้วย
ใช่
นะคะ มีให้เลือกตั้งหลากหลายเมนูนะจ๊ะ วันนี้มีอะไรนะจ๊ะ
มีข้าวผัด
ข้าวผัดอะไรจ๊ะ
กุ้งค่ะ
ข้าวผัดกุ้งและอีกอย่างนะจ๊ะ
ข้าวผัดปูค่ะ
ข้าวผัดปูมาวันนี้มาเมนูผัดนะคะ โอเคค่ะ ลองทานนั้นชิมให้ FC ดูสิคะนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะจ๊ะ
เรามาลองชิมกันเลยค่ะ
จ้า ราคาเท่าไหร่จ๊ะลูก
39 บาท
39 บาท ทั้งสองกล่องเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่แพงเนาะ
หากินง่าย
หากินง่าย
ที่
แล้วเดี๋ยวนี้เซเว่นก็มีกันอยู่เกือบทุกที่เลยนะจ๊ะ
ใช่
หากินง่าย แล้วเขาไม่ได้ให้พริกน้ำปลามาด้วยเหรอคะที่เป็นซองอะลูก
ไม่ค่ะ
ไม่ โอเค นี่แสดงว่าเป็นอาหารเช้าของหนูเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
กลุ่มหนูนะตอนจับฉลากนี่เป็นกลุ่มแรกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
กลุ่มแรก แต่มาสุดท้ายก็ได้มาเป็นกลุ่มสุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็นั่งดูเพื่อนๆไลฟ์สดอาหารการกินหลากหลายเมนูนะคะ วันนี้เราก็มาดูซิข้าวผัดปูกับข้าวผัด
ข้าวผัดกุ้งค่ะ
กุ้ง
ว่า
นะคะ
อันไหนมันอร่อยกว่ากัน
อันไหนจะอร่อยกว่ากัน
อันนี้ข้าวผัดกุ้งนะคะ
กุ้งเขาตูเขาก็ทำรสชาติอร่อยนะ อาหารของเขา คุณครูก็ชอบซื้อทานเหมือนกัน
อร่อยค่ะ แล้วก็ตัวใหญ่ด้วย
เวลาเราเดินทางเนาะไปไหนเราก็ซื้อเวฟแล้วก็นั่งบนรถกินสะดวก
ใช่ค่ะ แล้วข้าวผัดกุ้งเป็นยังไงข้าวผัดปูเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยดีค่ะ
ปูก็อร่อย
ลองชิมข้าวผัดปูเพื่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ลองชิมกันดูสิ สลับกัน คุณครูก็ชอบซื้อข้าวผัดปูมาทานเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ว่าจะแอบขอพริกน้ำปลาเขามาด้วย นะคะ รสมันจะต้องเพิ่มความเค็มนิดนึง นัวนิดนึงเข้าไป
ค่ะ
นะคะ เพราะเขาผัดเขาจะผัดแบบรสชาติกลางๆเอาไว้อะนะคะ เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นเพื่อนๆเขาไลฟ์กินหอยแครงกันไหมจ๊ะ
เห็นค่ะ
ถาดเริ่มเทิมเลย
น่ากินมากเลย
น่าเนาะ น่าทานเนาะ หอยแครงแล้วเมื่อกี้ก็ยำ กินแต่แซ่บๆ แต่บางครั้งถ้าคนไหนเป็นโรคกระเพาะหรือเจ็บท้อง ช่วงเช้าๆกินอาหารรสจัดก็ไม่ดีเนาะต่อสุขภาพ
ใช่ค่ะ
ปิดหลายวันเนี่ย3 วันทำอะไรบ้างจ๊ะ มีวางแผนไว้อ่ะ
อยู่บ้านนอนค่ะ
สาวๆ นอน3 วันเลยนะจ๊ะ
ทำการบ้านค่ะ
ทำการบ้าน แล้วงานของคุณครูละจ๊ะ
ทำเหมือนกันค่ะ
ทำไหม
ทำค่ะ
ทำนะ ทำให้ได้ชื่นใจ ทำได้ไปกี่คลิปแล้วจ๊ะ อย่าบอกนะว่ายังไม่อัพขึ้นเลยอ่ะ ไม่ได้นะจ๊ะ สัปดาห์นี้คือสัปดาห์ที่ 11 แล้ว อาทิตย์หน้าก็สัปดาห์ที่ 12 แล้ว 12 แล้วมันอย่างน้อยก็ต้อง 12 คลิปแล้วใช่ไหมจ๊ะ เอาคลิปกินคลิปอะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านง่ายๆนะลูก อัพขึ้นนะคะ อัพลงไปใน channel ของตัวเอง แล้ว channel ของหนู2คนเนี่ย เป็น channel เกี่ยวกับอะไรจ๊ะ เกี่ยวกับอะไรในเรื่องของการนำเสนอนะลูก พากินพาเที่ยวหรือว่าพาไปดูสถานที่ต่างๆอะลูก ที่หนูวางแผน channel ของตัวเองไว้นะจ๊ะ
พาเที่ยวค่ะของหนู
พาเที่ยว เอ้ยอีกคนนะคะจ๊ะลูก
พาเที่ยวค่ะ
พาเที่ยวเหมือนกัน ก็โอเคนะ เพราะว่าจังหวัดอุบลเรามีสถานที่ท่องเที่ยว
ที่ท่องเที่ยวเยอะค่ะ
เยอะ เอาแค่สถานที่ท่องเที่ยววัดก็เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอาหารการกินเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะลูก เราอาจจะไปรีวิวไม่จำเป็น
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร แต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องไปพวกคาเฟ่หรือว่าร้านที่หรูๆหรือว่าร้านที่มัน ที่เห็นทั่วๆไป เราอาจจะไปแบบของชาวบ้าน เวลาเขาตั้งขายของตาม สถานที่ต่างๆที่มันอินเทรนด์มันคล้ายๆกับแบบวิถีชีวิตชาวบ้านน่ะเราก็สามารถถ่ายได้นะลูก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตามอุบลเราเยอะนะคะ อาหารการกินน่ะ
อาหารอร่อยด้วย
ใช่ อาหารอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เอาเฉพาะอยู่ที่อาชีวะของเราเนี่ย นะคะ รอบลายล้อมล้อมรอบไปด้วยรถเข็นอาหารนะคะ โอ้มีมากมายหลายร้านเลยนะคะ ที่ให้พวกเราเลือกทาน ครูสังเกตแล้วเด็กเด็กอาชีวะนะ แรกๆนะปีหนึ่งมาจะหุ่นเล็กๆ บางๆ ผ่านไป2 เทอม3 เทอมเข้าปี2ปี3แล้ว
อวบขึ้น
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ
จะต้องเปลี่ยนไซส์กระโปรงแล้วนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ชานมไข่มุกยำของทอดไก่ทอดโอ้เยอะแยะมากมายเลย นะ
ใช่ไหมคะลีน่าลีน่าต้องเปลี่ยนไซส์กระโปรงแล้วนะ
โอ้ยเราเหลืออีกไม่กี่สัปดาห์แล้วเราก็จะจบช.3ชุดยูนิฟอร์มนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้วเราก็แบบทนอึดอัดไม่น้อย อาหารมันเยอะจริงๆอ่ะแล้วก็ไม่แพง อาหารโรงอาหารก็ถูกอ่ะลูก
มีเยอะกว่านี้ค่ะ
อืม
ไม่ได้มีแค่ข้าวผัดนะคะ
อือฮึ
มีพวกลูกชิ้นมีพวกขนมอะไรเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ ขนมนมเนยแล้วอาหารพื้นบ้านอาหารง่ายๆ สรุปก็คือของกินเยอะ
ใช่ค่ะ
จบจากช.3เนี่ยไปต่อไหนคะสองสาว
ต่อปวชค่ะปวส
สอ <laughs> จะเรียนใหม่อีกรอบใช่ไหมต่อปวสอยู่ที่อาชีวะเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บัญชี
บัญชีค่ะ
บัญชีเอาบัญชีปวสอีก2 ปีเนาะเราก็ พัฒนาตนเองให้ได้ วุฒิสูงขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเราก็อาจจะหางานยากบ้างเหมือนกันเราก็รอพักตัวเรียนไปก่อนก็ได้ เราได้สมัครกพไปไหมคะลูกเด็กๆยังไม่คิดจะไปสอบแข่งขันใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ยังค่ะ
ยังค่ะ
เห็นเพื่อนเราหลายคนอยู่นะที่เขาไปสมัครกพไว้อาจจะไปหาประสบการณ์ก็ได้ คนสมัครทั่วประเทศนี่เยอะมาก เห็นบอกว่าช่วงสมัครวันสมัครน่ะเว็บล่มเลยอะ เริ่มสมัคร6 ทุ่ม ไม่มีใครส่วนใหญ่อะก็เข้าล็อกอินไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ เยอะ
เพื่อนเพื่อนบ่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุณครูเห็นอยู่หน้า Facebook ของเด็กๆอ่ะพากันบ่นว่าเว็บเข้าไม่ได้เว็บล่มกพสมัครกพไม่ได้ ก็คือว่าแหละเพราะว่าคนล็อกอินเข้าไปเยอะๆมันก็มีสิทธิ์ เครือข่ายนะคะมัน คนเข้าไปเยอะเครือข่ายมันก็จะอืด มันก็ทำให้เว็บมันล่มได้ เป็นไงจ๊ะข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปู
อร่อยค่ะ
นะคะอร่อย นะคะ
อร่อยคนละแบบเลย
อร่อยคนละแบบมันก็หอมเนี่ยมันหอม มันหอมกลางๆหอมซอสไม่มากแต่มันก็กลมกล่อมเนาะ
ใช่ค่ะ
อือฮึอย่างน้อยก็ได้กินอาหารทะเลด้วย
อืม
39 บาททำเองก็ไม่ได้นะ เพราะว่ากว่าจะไปซื้อเครื่องปรุงซื้อเนื้อซื้อปูซื้อกุ้งมาทำ ไข่อีก
ใช่ค่ะ
พวกเรานี่เป็น FC 7ไหมจ๊ะเนี่ยลูก
กินทุกวันค่ะ
กินทุกวันเลยอยู่หอพักหรือว่าอยู่บ้านจ๊ะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อยู่
ค่ะ
ค่ะ
บ้านบ้านอยู่ไกลไหมจ๊ะทั้งสองสาว
ของหนูก็จะไกลอยู่ค่ะ
อยู่
ของหนูไม่ค่อยไกลค่ะ
หนูอยู่ไหนบ้างจ๊ะ
บ้านท่าบ่อค่ะ
หนูอยู่แถวหัวเรือเลยค่ะ
ท่าบ่อกับหัวเรือโอ้หัวเรือเนาะหัวเรือนี่ปลูกพริก ท่าบ่อมันออกไปทางไหนนะลูก
ทางแถวเซ็นทรัลค่ะ
อ๋ออ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วทางเซ็นทรัล อือฮึ ขับรถก็โอ้แต่ว่าแถวนี้ถ้าพอเส้นเซ็นทรัลมันตั้งอยู่ แล้วก็เป็นด้วยหนูไปเส้นไหนคะหนูไปเดินทางกลับบ้านมาบ้าน
แยกโรงหมูกึ่งค่ะ
โอ้แยกอ๋อ คราวนี้มันก็สะดวกแล้วเนาะเพราะว่ามันไม่ติดไฟแดงเนาะ
ค่ะ
หนูว่าดีไหมไม่ติดไฟแดงเราก็อ้อมไปเรื่อยๆหน่อย
ดีค่ะ
ดีอยู่เนาะเพราะว่าเวลาแต่ก่อนเราติดไฟแดงเนี่ยนานมากเลยนะคะแต่ตอนนี้ก็คือจะอ้อมไกลนิดนึง อ้อมไกลนิดนึงแต่ว่าสามารถขับตรงไปได้เลยแต่ต้องระวังนะลูกรถมันก็เยอะเยอะ
ค่ะ
นะคะแล้วเลยเราเลยข้ามไปฝั่งแถว ถ้าบ่อนี่หมายถึงว่าเราไปดงอู่พึ่งเลี้ยวซ้ายหรือไปเซ็นทรัลหรือเปล่า หรือว่าข้ามตรงไปทางยโส
ไม่ค่ะตรงไปค่ะ
ตรงไปไหน
ตรงไปแล้วก็จะมีทางยูเทิร์นค่ะก่อนถึงเซ็นทรัลนะคะ
ตรงไปก่อนอ๋อ ตรงไปก่อนจะถึงเซ็นทรัลยูเทิร์นแถวหมู่บ้านใช่ไหมที่สร้างใหม่น่ะสวยๆตรงเนี้ยแต่ก่อน
ค่ะ
อ๋อ เรายูเทิร์นกลับ
ค่ะ
อืม ยูเทิร์นกลับเออตอนนั้นคุณครูเห็นเขาทำเป็น เหมือนยูเทิร์นลอดใต้สะพานไหม
ทำค่ะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม โตใช่ใช่ใช่ตรงนั้นนะมันจะเป็น คล้ายๆแม่น้ำนิดๆมันมีสะพานเนาะตรงแถวหมู่บ้านที่หมู่บ้านโครงการใหญ่ๆอ่ะ หมู่บ้านน้ำท่วมด้านหน้า <laughs> เอ๊ะตอนช่วงน้ำท่วมปีก่อนหน้านู้นบ้านเราท่วมไหมหลง
ท่วมค่ะ
อืม เอาถ้าบอดแล้วถ้าเลี้ยวยูเทิร์นแล้วขึ้นไปไหมทางอู่ซ่อมรถอู่อะไรเนี่ยขึ้นไปไหม
ไม่ค่ะ
อยู่แถวริมถนนเลยบอก
ไม่ค่ะอยู่แถวด้านในตรงในวัดเลยค่ะในวัดบ้านท่าบ่อค่ะ
อ๋อ แต่ว่าครูว่าตรงนั้นมันอยู่เนินอยู่นะหมายถึงว่ามันอยู่สูงอยู่ บ้านท่าบ่อ กินใกล้จะหมดแล้วเก่งจังเลยเก่งจังเลย
เริ่มอิ่มแล้วค่ะ
<laughs> ปกติกินหมดไหมซื้อมาทุกครั้งอะลูก
ไม่หมดค่ะ
ไม่หมดเลยแต่วันนี้คุณครูชวนคุยชวนกินไปด้วยใช่ไหมก็เลยเหมือนบังคับให้กินไปหมดเลยใช่ไหม
ได้เยอะค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ปกติคิดว่าจะกินแค่ครึ่งนึงแล้วนะคะแต่คราวนี้นะคุณครูชวนคุยไปด้วยกินไปด้วยเหมือนเด็กเลยนะคะ กินใกล้หมดแล้วต่อไปหนูเรียนของวิชาอาจารย์เลยนะจ๊ะ
วนิดาค่ะ
อาจารย์วนิดาเนาะอุ้ยโอ้ทันนะลูกทันเนี่ยนะคะทันอยู่อีก5นาทีโอเคเนาะ EP 3นี่เป็น EP กินของกลุ่มเรานะคะเอากล่าวปิดจบหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะกลุ่มของพวกเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าเจอ
พบกันใหม่ EP 4 นะคะ
EP 4นะจ้าจ้าสวัสดีจ้า